นี้รถตู้นะคะรถตู้คันนี้มาแปลงเอาหม้อพัก 1.9 ผ่าใส่นะคะ เดิมทีลูกค้าเขาใส่หม้อพักไส้เยื้องมานะคะ ท่อมันดังค่ะ ลูกค้าบอกแล้วปลายๆมันก็ไม่ค่อยไหลนะคะ
นี่ค่ะเดิมลูกค้าใส่หม้อพักลูกนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่ามันดังแล้วก็ได้แต่ต้นไปไม่ไหลนะคะ ก็เลยอยากจะเงียบวิ่งมั่งก็เลยเอาหม้อพักเดิมมาให้ทางร้านผ่าแล้วก็แปลงใส่นะคะ แปลงใส่แทนหม้อพักลูกนี้นะคะ
ลูกค้าบอกอยากเงียบแล้วเพราะว่าเขาวิ่งงาน ก็เลยมาเอาหม้อพัก 1.9 ผ่าแล้วแปลงใส่นะคะ ลูกค้ามาเองนะคะหม้อพัก นี่ค่ะหม้อพักลูกค้ามาเองรถตู้ใส่ 1.9 ผ่าเสียงเป็นไงนะคะ นี่ค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ เสียงโบออกเพราะๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ